สวัสดีค่ะ นี่ดูหนังหน้า เพิ่งล้างหน้ามาสดๆเลยนะคะ ตอนนี้แม่ค้าเพิ่งล้างหน้ามา อันนี้จะมาสาธิตวิธีการพอกหน้านะคะ ต้องเช็ดให้มันหมาดๆนิดนึงเนาะ ถ้าเปียกเกินไปก็จะซกมกไปนิดนึง อันนี้ผลิตภัณฑ์ ครีมมะขามนะคะ การใช้เนี่ยคือ ใช้โดยที่ว่าเว้นรอบดวงตานะคะ หาอะไรมาตักก็ได้ครีมจะได้ไม่เปื้อนเนาะ ตักมาพอดีที่เราใช้ นิดนึง นี่นะคะ ประมาณนี้ ก็พอกไว้ทิ้ง พอกทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีแล้วแต่ หรือว่าจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ แล้วแต่ความ พอใจของเราเนาะ นี่ค่ะ มาร์คทิ้งไว้ นี้อาจจะไม่ถนัดนิดนึง นะ หน้ากล้อง นี่นะคะ เว้นรอบดวงตานะคะ รอบดวงตาไว้ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่อ่อนเนาะ กันเข้าตากันแพ้กันอะไรต่างๆ มาเรื่อยๆเนี่ย มาเท่าไหร่ก็ได้ นี่รอยสิว อันนี้หน้าสดเลย รอยสิว วัยรุ่นทุกคนต้องเป็นสิวแล้ว ปกติเนาะ มาเข้าไป นะ วันหยุดวันอะไรก็มาทิ้งไว้ได้ของแบบนี้ มันเป็นสมุนไพรมันไม่ทำให้ หน้าเรามีปัญหาแล้วนะ จริงๆจะว่าไป เพราะตั้งแต่ใช้มาเนี่ย จริงๆหน้าเป็นคนที่แพ้ง่ายมาก ใช้ตัวไหนมาใครว่าดีเราใช้หมดแหละ แต่มันไม่ได้ผล แต่กลับมาได้ผลกับครีมแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะ ครีมสมุนไพร มันสามารถล้างพิษในส่วนที่เราอาจจะโดนสเตียรอยด์ไป โอ้ย นี่ อาจจะโดน ที่เราใช้ไปพวกสเตียรอยด์หรือสินค้าที่พวกที่แบบว่าขาวภายใน7วันหรืออะไรอย่างเงี้ย เราใช้ไปแล้วมันทำให้ หน้าเรา เขาเรียกว่ามีสารพิษตกค้าง มันเป็นการทำความสะอาดหน้าไปในตัวนะคะ นี่ ใครจะมาร์กหนากว่านี้ก็ได้ หรือว่ายังไงก็ได้ อันนี้คือที่มาร์กให้คือลองให้ดูเนาะ เพราะว่ามันทำหน้ากล้องมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ประมาณแบบนี้ค่ะ ใช้ไป ไม่เปลือง ใช้ไปนิดเดียวเอง นี่ เกิน10ครั้งอะ ลองใช้ได้จริงๆ หน้าเนี่ยไม่เคยทาแป้งเลยนะ อันนี้คือ ตั้งแต่ใช้ครีมนี้มาไม่เคยทาแป้งเลย ทาครีมกันแดดเสร็จก็ใช้ชีวิตปกตินี่ พอกทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีก็ได้ ไปนั่งอ่านหนังสือนั่งเล่นแชทอะไรไปก่อนก็ได้ แล้วค่อยกลับมาล้างหน้า เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวลองดูคลิปต่อไปเนาะว่าหลังจากการมาร์กเสร็จแล้วมันเป็นยังไงค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ หน้าก็ครบประมาณ 10 นาทีแล้วเนาะ พอดีว่าจะรีบออกไปทำธุระกับเพื่อน พอดีเพื่อนมารอนานละ เดี๋ยวจะสาธิตว่า อันเนี้ยล้างหน้าจริงๆ ล้างเสร็จแล้วก็ เขาเรียกว่าไงอะล้าง เดี๋ยวล้างหน้าให้ดูสดๆเลยเนาะว่ามันหน้ามันจะใสจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนถือให้ดู โอเคปะ เห็นไหม ห้องน้ำไหมคะ สกปรกปะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะล้างหน้าให้ดูเนาะ ตอนแรกเนี่ยค่ะ คือว่า เราจะพรม ที่แบบว่าหน้ามันแห้ง พรมให้มันรู้สึกว่า เนี่ย ให้มันแบบว่าครีมมันไม่เหนียวอ่ะ แล้วก็ขัดนิดนึง ซอกตรงที่ส่วนทีโซนนี่ ปัญหาของหลายๆคนคือทีโซน นะคะ เห็นไหม อาจจะไม่ค่อยถนัดนิดนึงนะคะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆ เพราะว่าอันนี้ให้เพื่อนถือให้ ดีเพื่อนรีบไปทำธุระเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะล้างแล้วนะว่า มันเป็นยังไง ล้างหน้านะคะ ล้าง ด้วยน้ำเปล่าก็พอแล้วนะคะ เพราะว่า เราล้างด้วยครีมไปแล้ว ล้างโฟมล้างหน้าปกติของเราไปแล้ว แล้วก็หลังจากการ มาร์กเนี่ย วิตามินที่เราได้หรือว่าส่วนที่เราได้จากการมาร์กเนี่ย มันจะให้อยู่กับคงทนกับหน้าเรา หลังจากนั้นก็ ล้างก่อน ล้างให้สะอาด ล้างมาก็ไม่แสบหน้าไม่อะไรเลยนะ แป๊บนึงนะคะ ดูผมด้วยนะ ล้างมารู้สึกว่า หน้าสะอาดขึ้น ใส หน้าใสขึ้น สรรพคุณมันก็บอกอยู่แล้วนะมะขาม มันมีกรด มันเป็นกรดผลไม้ เห็นไหม อันนี้คือหน้าสดจริงๆนะคะ นานหน่อยเนาะ นี่อ้อยปิดประตูก่อน นี่ค่ะ อันนี้คือ หน้าสดเลย เห็นไหม ก็หลังจาก ล้างหน้าเสร็จแล้วก็ เนี่ยเห็นไหม หน้าใสขึ้นหรือเปล่า บางทีเราโดนแดดโดนอะไรมาค้ำๆเนี่ยฝุ่นหรืออะไร เนี่ยเราล้างหน้าเสร็จก็เช็ดเบาๆพอละ ก็ทาครีมปกติ แต่สิ่งสำคัญคือ อย่าลืมกันแดดนะคะ เพราะว่าแดดเมืองไทยแรงมาก นะคะ ไว้เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวไว้จะมารีวิวให้ดูบ่อยๆนะคะ ว่า หน้าแม่ค้าเป็นยังไงบ้างเนาะ รอยสิว 2 วันเอง แก้หายละ ไปนะคะ สวัสดีค่ะ